สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้คนภูคำสิพามา ซิมส้มปลาพี่น้องส้มปลาที่คั่นตะก้อนนะพี่น้อง คั่นไว้3 มื้อเลยพี่น้อง โอ้ยหอมคักหอมคักเป็นแล้วพี่น้องกินส้มแล้ว นะ เป็นยังไง บ่ได้ปิ้งนะพี่น้องนะ เอาดิบๆเลย <coughs> เดี๋ยวจะให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งใกล้ๆ เอา ซีมจัก3ตัวก็พอ <laughs> ปิดไว้ดีๆพี่น้องใส่ตู้เย็นไว้เลยได้อบาทนี่ พริกหลอพี่น้องพริกหลอ พริกหลอพริก อ่อนพริกอ่อนบ่ได้เอาเผ็ดกระดอดอกนานเนี่ย <coughs> นะพี่น้อง ให้เบิ่งใกล้ๆชัดๆ เป็นโตเลยพี่น้อง ยามกินสีกเอาจังแซ่บพี่น้องบ่ต้องไปตัดไปหั่นไปหยังนะสีกกินเลยพี่น้อง โอ้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ หอมใส่ได้เลยล่ะพี่น้อง วิธีเฮ็ดก็อยู่ในคลิปสั้นนะพี่น้องนะ อันนี้ แกงอันผักหวานใส่หน่อไม้สดใส่หนังงัวน้ำพี่น้อง มากินข้าวน้ำกันบ่เนี่ยข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง เดี๋ยวก่อนอื่นให้สดซะก่อนเถอะ สดแกงกันผักหวานใส่หน่อไม้ซะก่อนพี่น้องใส่หนังพร้อม ตอนหนังนี่นี่ มา มาเนี่ยส้มปลาพี่น้อง ผมอยากใส่มือพี่น้อง ขันเอาเอง ดังแซ่บ พริก ดิบนี่แหละพี่น้อง ใส่ละ ออกดังเลย ครับครับ แซ่บพี่น้อง นี่แต่บ่เห็นถ้วยแล้วกินเนาะ สายตั้งกล้องไม่ดีพี่น้อง ใส่พริกหน่อย พริกหน่อยคือเอาละ แต่ละดอกขึ้นดังเนี่ย แกงผักหวานกันครับ ส้มปลา เบิ้ลหัวเลยพี่น้อง พริกหน่อยหยัดเลย จากไปที่ตลาดพี่น้องส้มปลา ปลานี่เป็นปลาคุยล่ามนะพี่น้องนะ ปลาคุยล่ามกับปลาขาวลังขอ ขันมีปลาสอยหางคักพี่น้องเอ้ย ปลาชุ่มเป็นหาดำยิงมาน่ะ ตัวมันบ่ใหญ่ก็เลยเฮ็ดส้มพี่น้องพอดีพอดี พริกกัดเข้าไป ออกดังห้อยๆพริก เอาพี่น้อง สรุปว่าผ่านแซ่บพี่น้อง ปลาส้มเป็นตัวปลาอันคุยร่ำกับปลาลักขาวลังขอพี่น้อง วิธีการเฮ็ดก็อยู่ในคลิปก่อนพี่น้อง ว่ามันคลิปสั้นนะคลิปก่อนเว้าผิด <laughs> นี่ในกินเว้าผิด ปลาส้มลังขอเอาไว้3 มื้อพี่น้องพอดีพอดี หลังจากนี้ก็คือเอาใส่ตู้เย็นไว้ย่านส้มโพด เนาะ เอาไว้สมีนะพี่น้อง ก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ